แต่ก่อนอื่นฮะจะพาคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่โดยเฉพาะเป็นแฟนคลับของแม่ทัพกุ้งนะครับก็มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับพระราชทานยศทหารพลเอกให้แก่แม่ทัพกุ้งนะครับพลโทบุญสินพาดกลางก็กลายเป็นพลเอกบุญสินพาดกลางเป็นกรณีพิเศษโดยมีพิธีรับพระราชทานยศ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ที่พระราชวังสวนดุสิตนะครับ โดยเรื่องราวนี้ถูกแชร์มาจากเพจ Facebook ของ Smart Soldier Strong Army กองทัพบกครับ บอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารชั้นนายพลเป็นกรณีพิเศษให้แก่พลโทบุญสินพาดกลางเป็นพลเอกบุญสินพาดกลางตำแหน่งราชองครักษ์พิเศษ โดยทางเพจยังเผยแพร่หนังสือจากหน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ สำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์เรื่องทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารและพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษให้นายทหารราชองครักษ์พิเศษถึงปลัดกระทรวงกลาโหม ในวงเล็บผ่านเจ้ากรมเสมียนตรา โดยในหนังสือดังกล่าวครับระบุว่าด้วยมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานยศทหารและพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นกรณีพิเศษให้นายทหารราชองครักษ์พิเศษจำนวน สิบห้า นายรายชื่อตามสิ่งที่ส่งมาด้วย การนี้เพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์จึงขอแจ้งกำหนดพิธีเข้ารับพระราชทานประดับเครื่องหมายยศและพิธีเข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ อาคาร หกศูนย์หก สนามเสือป่าพระราชวังดุสิต สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมขอให้ประสานกับพลเรือเอกสมศักดิ์ศรีสุขตำแหน่งนายทหารปฏิบัติการพิเศษจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและดำเนินการต่อไป ลงชื่อพลเรือเอกวีรศักดิ์อ๊อกกังวานผู้บัญชาการสำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์ สำหรับนายทหารที่รับพระราชทานยศทหารและรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ครั้งนี้มีทั้งหมด สิบห้า นายด้วยกันครับ โดยรับพระราชทานยศทหารจำนวน หก นายและรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เก้า นาย ในส่วนพลโทบุญสินพาดกลางที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกและอดีตแม่ทัพภาคที่สองครับมีรายชื่ออยู่ในลำดับที่ สิบห้า รับพระราชทานยศทหารเป็นพลเอกครับ
อืม
นี่
นี่ฮะอดีตแม่ทัพภาคที่สองของเรานะฮะท่านบิ๊กกุ้งนั่นเองนะครับ